สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้มาดูผำนะครับผม นี่นะครับผมไข่ผำ หรือไข่น้ำนะครับ ผมได้ตักไป เรียบร้อยแล้วครับ ตักไปแล้วก็ มันแน่นนะครับ มันแน่นแล้วก็มันก็ ขยายออกมาอีก มีอยู่สามบ่อนะครับ นี่ครับตักไป เมื่อกี้นะครับ ได้ถ้วยหนึ่งนะครับผม นี่ครับวางอยู่ตรงนี้ น้ำหนัก หนักมากนะครับ อาจจะถึง หนึ่งกิโลนะครับเพราะว่าน้ำหนักมากเลย เอาไปแกงนะครับผม หรือว่าจะใส่ ไข่เจียว ก็ได้นะครับผม มีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะครับ ไข่ผำ มีสารอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมจะเอาไปให้ แม่ยาย แกงนะครับผม แต่ผม ยังไม่ ทำกิน ไปให้แม่ยายสองครั้งแล้วนะครับ ผมเอาผ้า ขาว กรองเอานะครับ เอาผ้าขาว ใส่ตะแกรง ใส่กระชอน กรองเอาเฉพาะไข่ผำ ส่วนน้ำก็จะไหลออกนะครับ จะประมาณนี้นะครับผมที่เลี้ยงมา ถ้าเลี้ยงดีๆมันก็ สามารถทำ สร้างรายได้นะครับ แต่ผมเลี้ยงไว้ ไม่เยอะ ก็จะพอได้กินนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ